สวัสดีชาว Yggdra Chronicle ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับรีวิวตัวละครคลาริซนะครับผมคลาริซเนี่ยวิธีการรับเนี่ยง่ายๆเลยก็คือการที่คุณ login เข้ามา 7 วันนะครับคุณจะสามารถรับน้องเข้ามาอยู่ใน ID ได้เลย โดยการที่คุณทำ quest อันนี้นะครับ
どうも良い仕事ぶりだった。
คาริสไดอารี่นะครับซึ่งความพิเศษของคลาริซเนี่ยมันสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะเอาเป็นคลาริซแบบไหน ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยคลาริซทั้งหมด 3 แบบนะครับหนึ่งก็คืออันนี้จะเป็นคลาริซกล้าหาญนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแทงนั่นแหละนะครับทุกคน 2 ก็คือคลาริซมั่นใจนะครับ อันนี้จะเป็น carry นะครับสายเวทเนาะส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นคลาริซฉลาดนะครับ อันนี้จะมีความสามารถในการฟื้นฟูแล้วก็ฮิวเพื่อน ถ้าถามว่าแนะนำคลาริซแบบไหนมากที่สุดก็คือมั่นใจนะครับ ตัวของคลาริซมั่นใจเนี่ยใช้ง่ายนะครับ มีความสามารถในการทำ damage ที่ดีถ้าเกิดว่าคุณมีตัวทำ damage ที่คุณชอบแล้วเนี่ย คุณอาจจะเลือกเป็นคลาริซฉลาดก็ได้นะครับ อันนี้มันก็มีความสามารถในการซับเพื่อนได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจริงๆอ่ะแอดว่ามั่นใจเนี่ยใช้ง่ายสุดละนะครับ เราไปดูความสามารถของคลาริซมั่นใจกันครับว่าเป็นยังไงเนาะ skill แรกครับผม Triple Rush นะครับผม Triple Rush เนี่ยง่ายๆเลยคือการทำ damage เป้าหมายเดี่ยว เป็น damage เวทนะครับทุกขั้นคือการเพิ่ม damage นะครับไม่มีเอฟเฟกอะไรพิเศษอันนี้คือ Triple Rush นะครับส่วน skill ที่ 2 ครับ อันเนี้ยจะเป็น buff นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ขั้นแรกอ่ะมันจะ buff พลังโจมตี 2 turn นะครับถ้าเกิดว่าใช้ขั้นที่2เนี่ยมันจะ buff พลังโจมตี 2 turn เหมือนกันแต่ก็จะ buff แรงขึ้นนะครับแล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์ทะลุให้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ทะลุก็คือมันจะไม่สนใจพลังป้องกันและโล่ของอีกฝั่งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ขั้นที่คุณมีนะครับส่วนขั้นที่3เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีที่ buff ขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ทะลุด้วยนะครับก็คือจะเพิ่ม damage ของเอฟเฟกต์ทะลุด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นอีก1 turn กลายเป็น2 turn นะครับเท่ากับว่า skill ที่ 2 ของคลาริซเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะใช้ตั้งแต่ขั้นที่ 2 ขึ้นไปนะครับส่วน skill ที่ 1 ของคลาริซเนี่ยด้วยความที่ base damage เนี่ยค่อนข้างจะต่างกันชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วก็ขั้นที่ 3 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของคลาริซเนี่ย turn แรกๆนะครับส่วนตัวแอดจะไม่ออกอะไรเลย จะเก็บขั้น skill ของน้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นขั้น 3 ทั้งหมดนะครับแล้วค่อย burst ทีเดียวถ้าเกิดว่าคุณได้เล่นมือนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน arena ก็คงต้องปล่อย auto ไปเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage เวทนะครับใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมอบสถานะเสียเลือดให้ครับ2 turn สร้างความเสียหายเป็น 5.21% แล้วก็ Passive Skill นะครับผม Passive Skill บอกว่าเมื่อใช้ Active Skill ครับ พลังโจมตีของคาริสครับผมจะเพิ่มขึ้น 4% สูงสุดที่ 20% เพิ่มถาวรนะครับ เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ skill ครบ 5 ครั้ง พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 20% ถาวรนะครับ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่ใช้มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละประมาณนั้น ซึ่งตัวละครตัวนี้เข้าใจง่าย อย่างที่แอดบอกเป็นตัว damage เวทได้ด้วย เพราะ skill 1แรงมาก และยังมีความสามารถในการตีหมู่ได้อีกจากท่าไม้ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ครบเครื่องในตัวเองนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัว damage เวทแรงๆ แอดแนะนำคาริสได้เลยนะครับผมใช้ง่ายนะครับ ถ้าคุณอยากจะเลื่อนขั้นน้องเป็นตัว 4 ดาวนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจะต้องแลกจากต้นไม้โลกแอดเรียกว่าเศษกาชาแล้วกันนะไอผลึกอิกด้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สุ่มกาชามาเยอะๆครับเศษตรงนี้มันจะมีไม่เยอะนะครับ แล้วคุณจะทำน้อง 4 ดาวไม่ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวของคาริสมันฟาร์มไม่ได้เนาะทีนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นคาริสกันนะครับผมก็ turn แรกๆอ่ะแอดจะจบ turn ไปก่อนนะครับ ก็คือจะไม่ทำอะไรจะให้มอนตีก่อนเพื่อที่จะเก็บความสามารถของคาริสแล้วก็จริงๆเนี่ยเราจะเก็บความสามารถของตัว buff ตัวอื่นด้วยนะครับ แต่ว่านี่คือเมื่อกี้มันติด auto ไปนิดหน่อยนะครับทุกคนมันก็เลยออก skill กันไปซะแล้วเริ่ม turn ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวแอดจะให้มารุรุเนี่ยเปิดโล่ก่อนแล้วก็ให้ยูนา heal ก่อน stun บอสทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แปะไฟฟ้าไว้โอเค แล้วก็แค่นี้ครับ จบ turn เลย มีเอฟเฟกต์สะท้อนด้วยนะ ค่อนข้างจะน่ารำคาญอยู่นะฮะตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้อาพิสเนี่ย charm เข้าไปก่อนนะ ควรจะ charm ใครดี charm ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ buff ครับ
で倒れることは許さないわよ。
แล้วก็ให้ตัวของยูเลีย buff ครับ แล้วก็ ulti ไป แล้วก็ตัวของคาริสครับ ตรงนี้มันตีได้แล้วก็จริงครับผม แต่ว่ามันเหลือเกจอยู่อันเดียวนะครับ มันก็เลยแอดมองว่าตรงนี้แอดจะข้ามนะครับ แต่ว่าแอดจะให้ตัวของแอดใช้ตัวของอาพิสตีนะครับ
いいわ。で
เดี๋ยวค่อย buff ใหม่ก็ได้มีปัญหาอะไรนะแอดลืมดู action ด้วยเมื่อกี้นะครับ พอเข้า turn มาใหม่ครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ตัวของยูเลีย buff ใหม่ครับ แล้วก็คาริส buff กด ulti ไปครับ นี่ 37,000นะครับ แล้วก็ฟาดปีที ประมาณนี้ครับ คือคลาริซมันเล่นง่ายๆอย่างเงี้ยคือแบบคุณเก็บขั้น3แล้วก็รอตีอย่างเดียวนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเล่นง่ายๆครับ ก็แน่นอนนะเหมือนกับที่แอดบอกก็คือคุณเก็บ skill ของคลาริซเอาไว้ รอตัว buff ให้ดี อย่าลืมนับ action ด้วยนะ เดี๋ยวนับพลาดแบบแอดนะครับ มันจะสามารถ burst แล้วมอนเนี่ยหายไปได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เล่นใน PVE ก็ไม่ได้แย่เลย เล่นใน PVP ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกนะครับแอดแนะนำคลาริซมั่นใจมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเลือกสายอื่นมาด้วยความที่ตอนนี้มันไม่สามารถสลับไปเป็นสายนู้นสายนี้ได้แอดก็เลยรีวิวได้แค่คลาริซมั่นใจอย่างเดียวเนาะเพราะว่าจากที่อ่าน skill มาคลาริซมั่นใจนี่แหละนะครับมันใช้ง่ายสุดๆแล้วนะครับโอเคผมก็ถ้าใครอยากเล่นเกม Yggdra Chronicle นะครับแล้วไม่รู้จะโหลดที่ไหนก็ใต้คลิปของเรานะครับมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะครับก็ไปดาวน์โหลดตรงนั้นได้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายทุกคน
食らうがいい。
無駄よ。
貫いちゃいますよ。
無駄です。はっ、凍ってください。
はあ、
光よ、食らいなさい。
エナジーショット。
うん、私の可愛さに魅了されちゃってください。
ここから先は通しません。
無駄だ。
フローズンジャッジメント。
うさちゃんに全部お任せです。うさちゃんぴょんぴょん。
力がみなぎる。